สำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาต้องการตัดต้นไม้กิ่งสูงแต่เราเองเนี่ยเราก็กลัวอันตราย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกษตรกรที่มีปัญหาต้องการตัดต้นไม้กิ่งสูงแต่เราเองเนี่ยเราก็กลัวอันตรายนะครับกลัวอันตรายซึ่งว่าถ้าเวลาเราจะปีนไปตัดเนี่ยบางทีมันก็มีความเสี่ยงนะครับตกลงมาบางทีมันก็ไม่คุ้มนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องตัดกิ่งสูงตัวหนึ่งยี่ห้อ Kasei รุ่นนะครับตามมาดูผมนะครับ รุ่น QJB 270นะครับเป็นโปรซอก็คือเลื่อยกิ่งสูงนะครับเป็นเลื่อยกิ่งสูงนะครับมีปอกให้เรามานะครับบาร์ตัวนี้จะเป็นบาร์10 นิ้ว นะครับบาร์10 นิ้วถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ ด้านนี้จะเป็นเอาไว้ใส่น้ำมันหล่อลื่นน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์เครื่อง 10W30 10W40 นะครับแล้วก็ตัวด้ามนี้เราสามารถปรับสูงได้นะครับชักเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับยาวก็ประมาณ4 เมตรนะครับคุณลูกค้าประมาณ4 เมตรแล้วพอเราดึงปุ๊บเราก็จับล็อกเลยนะครับจับบิดล็อกมีข้อบิดล็อกนะครับแล้วด้ามจับนี้นะครับไล่มานะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณเกือบ30 ซีซีนะครับประมาณนี้ นะครับเป็นเครื่องยนต์ของ Kasei แบรนด์นี้ก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีความมาตรฐานสูงการสตาร์ทนิ่มนะครับนิ่มนวลนะครับนิ่มนวลเปิดสวิตช์ก่อน นะครับเปิดสวิตช์นะครับปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันด้านล่างเป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับปั๊มน้ำมันแล้วก็ยกโช้คขึ้นนะครับ แล้วก็สตาร์ท พอสตาร์ทปุ๊บ เราได้ยินเสียงเหมือนจะติดไม่ติดปั๊บ เราเอาโช้คลงนะครับทีต่อไปจะติด 100% เดี๋ยวผมจะมาลองประสิทธิภาพให้ดูกัน นะ เวลาเราตัดนี่ก็ผงมันชอบเข้าตานะครับผงมันชอบเข้าตานะหน้ากากอันนี้ผมก็จะแถมให้คุณลูกค้าไปด้วยนะครับกันขี้เลื่อยเข้าตาใช้ได้ดีครับเวลาเราเงยไปมองที่สูงๆแล้วเลื่อยมันจะชักมากันได้ดี เครื่องรุ่นนี้มีข้อดีตรงที่ว่า เราสามารถยกพลิกคว่ำพลิกหงายได้โดยที่ว่าเครื่องจะไม่ดับนะครับเครื่องไม่ดับ Carburetor เป็นระบบไดอะแฟรมนะครับมาประสิทธิภาพกัน นะครับ อย่างต้นสักที่ผม ปลูกไว้นี่ก็ สูงนะครับจะให้ปีน ไปแล้ว หวาดเสียวนะครับหวาดเสียว อรุณมองเห็นไหม ดึง คุณลูกค้า ตัวสายสะพายเวลาเราจะเลิกนะครับมันจะมี ปลดอย่างนี้นะครับวาง นะครับแต่ตอนนี้ผมดูแล้วมันต้องเอากิ่งล่างก่อนนะครับผมจะปรับความยาวให้มัน สั้นลงนิดนึง ครับ เราก็มาหมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้นะครับปรับให้มันสั้นลงนิดนึง พอมันยาวจัดบางทีมันก็ขยมเหมือนกัน รุ่นอันบนอีกอันหนึ่ง ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ Kasei กิ่งสูงนะครับผมก็ถือว่าทำผลงานออกมาก็ ถือว่าโอเคครับท่านลูกค้าน้ำหนักตัวจะเยอะไปนิดนึงแต่ก็แลกมาด้วยกับ ที่เราไม่ต้องปีนที่สูงเสี่ยงกับการตกต้นไม้เกิดอันตรายนะครับวันนี้ก็เหมาะนะครับราคา QJB 270 Kasei กิ่งสูงตัวนี้อยู่ที่ 7,500 บาทท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สอบถามผมเพิ่มเติมเข้ามาได้ผมเองหนุ่ม168เทวกุลก็จะพยายามหาเครื่องมือนะครับหาเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกกับท่านลูกค้าท่านเกษตรกรของผมทุกๆท่านนะครับ มาให้ดูทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆเทคโนโลยีที่มันพัฒนาแล้วหรือเก่าๆสรรหามาคุยกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงชั่วโมงนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ168เทวกุลนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการสั่งสินค้าก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ ใช้ ID แอดนะครับเบอร์โทรจะแอดไม่ได้ ID ผมคือ @168TWK นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ